หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนวรรณ หัดไทย ชื่อเล่นชื่อน้องแก้มค่ะ วันนี้หนูจะออกมาเล่านิทานเรื่องม้าสีรุ้งค่ะ ณ เมืองเมืองหนึ่ง มีพระราชากับพระราชินี ปกครองเมืองให้อยู่อย่างมีความสุข แต่มีสิ่งเดียวที่พระองค์อยากได้คือ อยากให้เจ้าชายมีคู่ครอง เจ้าชายไม่คิดจะรักผู้หญิงคนไหนเลย จนกระทั่งคืนหนึ่งเจ้าชายจึงฝันไปว่า ม้าตัวหนึ่งสวยงาม บินข้ามมาจากฟ้าไกล ม้าสีรุ้งสดใส เหตุใดบินมาหาเรา ม้าสีรุ้งหยุดเล่าให้เจ้าชายฟังว่า เราคือม้าสีรุ้ง เคยมีชีวิตยิ่งใหญ่ เป็นเจ้าหญิงจากแดนไกล โดนแม่มดใช้เวทมนต์สาปเราด้วยความอิจฉา เพราะเราหน้าตาสดใส แล้วส่งให้เราขึ้นไป บนสายรุ้งงาม เจ้าชายช่วยฉันทีนะจ๊ะ แล้วจะช่วยเจ้าหญิงให้พ้นคำสาปได้ยังไงล่ะ ท่านเดินทางไปทิศเหนือ จึงพบกระท่อมกลางป่าที่มีแม่มดอาศัยอยู่ แล้วหาทางให้นางบอกวิธีแก้คำสาปด้วยนะจ๊ะ เมื่อเจ้าชายรู้ทันทีจึงเดินออกทำหาแม่มดผู้ช่วยม้าสีรุ้ง วันเวลา3 วันผ่านไป เจ้าชายก็มาพบกระท่อมกลางป่าของแม่มด นี่ต้องเป็นบ้านของแม่มดแน่เลย เราต้องหาทางแล้วหาวิธีแก้คำสาปให้ได้ จะเป็นใครกัน เราเป็นเจ้าชาย เรามาที่นี่เพื่อจะตามหาแม่มดผู้ชาญฉลาด แล้วนี่แหละคือแม่มดผู้ชาญฉลาด ถ้าเช่นนั้นเรามีคำถามจะถามท่าน แต่เราว่าท่านคงไม่รู้หรอก ไม่จริง ข้ารอบรู้ทุกเรื่อง เจ้าลองถามมาสิ ท่านเคยเห็นม้าสีรุ้งหรือเปล่า ถือเป็นเรื่องเล่าในนิทาน จะขอท่านช่วยไขทาน ว่ามันเป็นจริงเช่นไร เรานี่แหละรู้ดี ว่าม้าสีรุ้งมีจริง เพราะเรานั้นสาปเจ้าหญิง ให้กลายเป็นม้าสีรุ้งเอง อะไรต่อ ท่านจึงรอบรู้จริงๆ แต่เราว่าท่านคงลืมวิธีแก้คำสาปแล้วสินะ เพราะท่านสาปเจ้าหญิงมานานแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าใครว่าล่ะ เราจำได้เสมอ จงฟังนะ ม้าสีรุ้งต้องได้ ดื่มน้ำค้างจากใบหญ้า วันได้เกิดรุ่งบนฟ้า เดินข้ามสะพานลุงไป นำน้ำค้างนี้ให้ดื่ม ก่อนสิ้นแสงแห่งตะวัน และแล้วม้าสีรุ้งนั้นจะกลับเป็นเจ้าหญิงงาม เราเชื่อแล้วท่านจำได้ลาก่อนนะ เจ้าชายรอเวลาค่ำคืนเพื่อเก็บน้ำค้างจากยอดหญ้านำไปให้ม้าสีรุ้ง พอตอนสายละอองฝนโปรยลงมาทำให้เกิดรุ้งบนฟ้า เจ้าชายจึงข้ามสะพานลงไป เจ้า ม้าสีรุ้ง เจ้าอยู่ไหนจงออกมาดื่มน้ำค้างเพื่อแก้คำสาปเถอะ ขอบคุณท่านมากค่ะ เจ้าชาย เมื่อม้าสีรุ้งได้ดื่มน้ำค้าง ทันใดนั้น ม้าสีรุ้งก็กลับกลายเป็นเจ้าหญิงที่งดงามมาก เจ้าชายจึงพาเจ้าหญิง เข้าไปในปราสาทของตนและอภิเษกสมรสอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป ส่วนแม่มดร้ายก็ต้องแปลงร่างเป็นผู้ทำสีเทา เพราะคำสาปของนางถูกทำลายลงไปด้วยความรักที่เจ้าชายมีให้กับม้าสีรุ้งนั่นเอง จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ